ค่ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ
ไม่มีค่ายไม่มีสังกัดแบบนี้นะคะทำได้แค่ค่ายของพี่ดี้เท่านั้นค่ะ
หลังจากที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปและเพลงถ้าเรารักกันมากพอจากอัลบั้มทองพื้นเดียวกันอัลบั้มดนตรีที่มีศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงและนักดนตรีแถวหน้ากว่า สามสิบ ชีวิตจากทุกค่ายทุกสังกัดมาร่วมผลิตเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบห้าธันวาคมโดยพี่ชายนักแต่งเพลงอย่างพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคเป็นโต้โผใหญ่ชักชวนพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการมาทำงานเพลงแบบไม่มีข้อจำกัดและไม่ยึดติดกับเงื่อนไขทางธุรกิจซึ่งก็ตรงกับคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ครับ โดยเพลงล่าสุดที่ Mango ที วี เก็บภาพบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมาให้ได้ชมกันคือเพลงทุกฝันยังเป็นของเราที่ได้ หก ศิลปินจาก สาม เวที Academy ทั้งมิวสิกรัชพลแย้มแสงนัททิวไผ่งามจาก Academy Fantasia บอมอนุรักษ์บุญเพิ่มพูนอาร์ตอัครินทร์ฉายแก้วสกุลชัยจาก เค พี เอ็น Dew พงศธรสุพินโยและ Amp สิริพงษ์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์จากเดอะสตาร์ครับ
ครั้งแรกที่ได้มาร้องเพลงแบบนี้แล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนหลายๆคนเจอทั้งเพื่อนเก่าด้วย
ใช่ครับผม
เจอทั้งเพื่อนใหม่ด้วย ดีใจมากจริง
อะไรนะครับ
สูงนะครับ
อ๋อครับผม
ก้มลงมาก้มลงมาก้มลงมา
ครับ
อ่านั่นแหละ
ครับก็ดีใจครับเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราได้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผมเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้แบ่งแยกค่ายอะไรกันอยู่แล้วนะครับผมก็แล้วก็การได้มาทำงานครั้งนี้ทำให้เรารู้ว่าเออพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเก่งกันมากเลยครับผม
ก็ตามชื่อเพลงนะครับทุกฝันยังเป็นของเราแล้วก็เป็นตัวแทนของคนมีฝันครับผมจากทั้งสามเวทีเลยแล้วก็เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศด้วยว่าเรามีฝันแล้วก็เราจะทำฝันให้สำเร็จครับ
อืมแล้วเราก็เหมือนแบบเพลงนี้เป็นเหมือนกำลังใจนะให้คนที่มีความฝันเนี่ยทำความฝันให้เป็นจริงเราจะอยู่ตรงนี้คอยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
มันจะมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าวันที่ใจเธอหมดหวังอยากให้คิดถึงวันที่สวยงามเข้าไว้แล้วเราเนี่ยจะเป็นกำลังใจและจะเป็นอีกหลายๆมือนะที่จะช่วยพาทุกคนอย่างน้อยก็ให้ไปถึงฝันได้ละ
อุ้ยรู้สึกแบบภูมิใจสุดๆเลยเพราะว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยของเราทั้งหมดนะครับที่รู้สึกว่าได้มาร่วมกับโปรดิวเซอร์แบบชั้นนำของประเทศไทยเลย
ใช่ชื่อก็บอกว่าเป็นพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนะครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วก็ตื้นตันใจมากๆนะครับที่สุดในชีวิตแล้วที่แบบได้โปรดิวเซอร์ชั้นนำอย่างที่บอกไปนะครับมาเลือกเรานะครับมาเป็นหนึ่งในโปรเจกต์นี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็สนุกมากครับวันนี้ที่ได้มาเจอทุกคนนะครับทุกคนน่ารักมากครับ
มิวมิวมิว
โผล่มาจากข้างหลัง รู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับกับกับทุกๆทุกๆค่ายที่เป็นเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนนักล่าฝันนะครับทุกๆคนเลยแล้วก็แบบมาช่วยกันแบบบอกอ่าคนไทยว่าเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่แบบว่าฝันเนี่ยยังไงมันเป็นของเราอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องช่วยกันสร้างช่วยกันทำสร้างมันขึ้นมา
อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งมัน
ใช่
สำหรับบรรยากาศการถ่ายทำก็เป็นไปในแบบกันเอง เป็นเส้นร้องหนุ่มๆ แอคท่าเท่ๆ กอดคอกัน แสดงให้เห็นว่าเรามีฝันเดียวกันครับ เพลงนี้ได้สุทธิพงษ์วัฒนะจางเป็นผู้แต่งและได้บุ๊กอลงกฎเอื้อไพบูลย์มากำกับมิวสิกวิดีโอครับ ที่สำคัญแฟนคลับที่อยากจะดาวน์โหลดเพลงนี้ พิเศษที่เขาจะแบ่งออกเป็นท่อนๆของแต่ละคน เพื่อให้เลือกดาวน์โหลดกันอีกด้วย รวมถึงรายได้จากการโหลดจะถวายเป็นพระราชกุศลครับ แถมงานนี้หัวเรือใหญ่ของโปรเจกต์อย่างพี่ดี้นิติพงศ์ก็มาเข้ากองร่วมสังเกตการให้กำลังใจน้องๆศิลปินอีกด้วย ได้มีโอกาสเจอพี่ดี้ทั้งทีนะครับ ก็เลยเข้าไปพูดคุยถึงเรื่องของการทำงานในฐานะผู้บริหารค่ายสหภาพดนตรีซะหน่อย เพราะเห็นผันตัวมาทำค่ายเพลงเป็นของตัวเองมาสักระยะ ว่าต้องมีการปรับตัวรวมถึงมีปัญหาในการบริหารงานบ้างไหม เพราะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้มันก็เรียกว่ายากนะครับที่ศิลปินจะลืมตาอ้าปากได้
มันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะจ๊ะแต่ว่า ยังเชื่อว่าถ้าไม่ได้หวัง อะไรแบบ ไม่ได้หวังจะได้เยอะมากๆเนี่ยก็คงจะพออยู่ได้ ให้คนทำงาน มีแฟนได้แต่งงานได้มีครอบครัวได้คนทำงานเพลงอะนะ มีผ่อนคอนโดอยู่ได้ มีรถสักคันหนึ่งได้ส่งลูกเรียนหนังสือได้แค่นั้นพอแล้วกับชีวิตคนทำงานเหมือนกับอาชีพอื่นๆแค่นั้นพอละ แล้วบริษัทจะกำไรเป็นศูนย์ก็พี่ถือว่าโอเค
ตอนนี้คือเรียบเอ่อราบรื่นดียังไม่มีปัญหาอะไรยังไม่เจอพบเจอปัญหาอะไรยัง
ไอ้ปัญหามันมีเป็นเรื่อง ที่ต้อง เอ่อว่ากันไปตามลำดับ มันไม่มีปัญหาหรอกมันเป็นเรื่อง อุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่ต้องเจอในการทำงานซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ เดินขึ้นภูเขาก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาปัญหาแรกคือตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีโต๊ะทำงาน เพราะเขายังต่อไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยคือ เรากำลัง เหมือนกำลังเขาเรียกว่า กำลังทาสีอะไรอยู่ปูพรมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือหมายความว่าอยู่ในช่วงเตรียมตัวด้วยเตรียมงานอื่นๆด้วย
ส่วนเรื่องที่บอกว่าค่ายสหภาพดนตรีจะบริหารงานแบบไม่ยึดติดกับเงื่อนไขทางธุรกิจนั้นพี่ดี้เขาก็บอกว่าแบบนี้ครับ
คือเป็นหลักเกณฑ์พยายามจะตั้งหลักเกณฑ์บางอย่าง มาจากคนทำงานเพลงมาจากศิลปิน การวางคอนเซปต์ สัญญาสิทธิผลประโยชน์ทุกอย่างเนี่ย ให้ ทางฝ่าย ที่เป็นคนทำงานเนี่ยคิดขึ้นมาเองว่าอยากได้อะไร อยากได้อะไร list ขึ้นมาเลยประชุมกันเลยอ่ะเนี่ยคนแต่งเพลงด้วยกันเนี่ยอยากได้อะไรอยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าแค่ไหน ให้เขาคิดกันเองเลยแล้วก็เอาตัวเลขเขาดูเลยว่าถ้าคุณคิดเยอะเกินไปเนี่ย บริษัทจะอยู่ได้ไหม พอเขาเห็นตัวเลขก็เอองั้นลดตัวนี้ลงงั้นลดตัวนี้ลงงั้นเพราะนั้นมันจะเป็นกติกาที่เขาพึงพอใจแล้วก็นี่นะเอากติกานี้นะอ้าวโอเค
เหมือนว่าทำความเข้าใจกับตัวศิลปินให้เข้าใจถึงระบบ process ทั้งทุกสิ่งอย่าง
เขารู้หมดอะว่าไอ้นี่มัน จ่ายอะไร ต้องจ่ายต้องได้ได้จากไหนจ่ายจากไหนเขาจะรู้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นป สี่อ่ะมันถ้ามันเงินออกมากกว่าเงินเข้ามันก็คืออยู่ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยก็ให้ก็ดูกันพี่ก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ปรึกษากับน้องๆทำงานกันก็ใช้วิธีนี้กัน
เอาเป็นว่าก็ช่วยกันลุ้นให้กำลังใจกับพี่ดี้ด้วยละกัน แล้วก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าค่ายเพลงนี้จะสามารถดำเนินการได้ตรงและประสบความสำเร็จได้อย่างที่ผู้บริหารคนนี้เขาต้องการหรือเปล่าครับ ธนาชัยไม้มงคลถ่ายภาพสัตคุณตันทวีวิวัฒน์ Mango ทีวีรายงาน
ค่ะเป็นโปรเจกต์พิเศษจริงๆเลยนะคะสามเขาเรียกว่าสามคู่หกคนจากสามเวทีนักล่าฝันที่มารวมตัวกันแบบนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยใครสนใจก็ต้องติดตามนะคะแล้วก็อุดหนุนผลงานของพวกเขาด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ดี้ในการทำงานด้วยนะเชื่อว่าศิลปินหน้าใหม่รายไหนที่ผ่านมือพี่ดี้นะคะแต่ว่าขอแรงโปรโมทอีกนิดนึงเกิดแน่นอน
อืม เพราะว่าเขาคุณภาพคับจอจริงๆเลยนะคะ
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
อ่ะล่ะค่ะตอนนี้นะ
มาต่อกันที่เรื่องของดาราอีก